สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เจอกับคุณครูกรวัฒน์ ฤทธิ์ศาสตร์นะครับ หรือว่าครูท็อปนั่นเอง นักเรียนครับในวิชาภาษาไทยวันนี้นะครับ เรื่องที่เราจะเรียนกันคือเรื่องของอ่านเขียนคำควรรู้คู่ความหมายนะครับ สัปดาห์ที่แล้วคุณครูให้นักเรียนไปอ่านหนังสือนะครับ บทที่ 3 เรื่องป่านี้มีคุณนะครับ ใครที่ยังไม่อ่านนะครับ ขอให้นักเรียนกลับไปอ่านให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นักเรียนครับ หลังจากที่คุณครูได้ให้นักเรียนได้อ่านเรื่องป่านี้มีคุณนะครับ บทที่ 3 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสรุปเนื้อเรื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวละครมีใครบ้างและเขาทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปความรู้กันนะครับ ใครในที่นี้หมายถึงตัวละครนะครับ ตัวละครมีใครบ้างนะครับ มีครูอารีนะครับ มีฟ้าใสแล้วก็มีเพื่อนๆนะครับเขาทำอะไรก็คือเขาค้นคว้าหาข้อมูลเรื่องป่าชายเลนนั่นเองนะครับ ที่ไหนนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนนะครับ เขาทำอะไรเมื่อไหร่นะครับ ก็คืออารีเนี่ยในขณะที่เขานอนหลับเนี่ยเขาฝันนะครับ เขาฝัน ฝันว่าอย่างไรทำไมนะคือ ฝันว่าสัตว์ประหลาดจะมาจับสัตว์ตัวเล็กๆกินเป็นอาหาร โดยออกอุบายให้สัตว์นั้นประกวดร้องเพลงนะครับ ผลเป็นอย่างไรนะครับ ผลก็คือสัตว์ประหลาดเห็นถึงความดีของสัตว์ต่างๆ จึงเปลี่ยนใจไม่จับสัตว์ทั้งหลายกินเป็นอาหารนั่นเองนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ สิ่งที่คุณครูจะมอบหมายให้ทำในวันนี้ก็คือ เขียนคำอ่านจากคำศัพท์และแต่งประโยคนะครับ คุณครูจะนำคำศัพท์ที่อยู่ในท้ายบทเรียนนะครับ มาให้นักเรียนเนี่ยฝึกเขียนคำอ่านแล้วก็แต่งประโยคให้สมบูรณ์นะครับ นักเรียนฝึกอ่านไปพร้อมครูได้เลยนะครับ ทะเลสาบอ่านว่าทะเลสาบ กระแสพระราชดำรัสอ่านว่ากระแสพระราชดำรัส เกสรอ่านว่าเกสร ขมีขมันอ่านว่าขมีขมัน ระบบนิเวศอ่านว่าระบบนิเวศ ลิบหลี่อ่านว่าลิบหลี่ เลนอ่านว่าเลน วันเฉลิมพระชนมพรรษาอ่านว่าวันเฉลิมพระชนมพรรษา อนุรักษ์อ่านว่าอนุรักษ์ ออกอุบายอ่านว่าออกอุบาย อ่าวอ่านว่าอ่าว หลังจากที่นักเรียนได้อ่านคำศัพท์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันบ้างว่าคำศัพท์แต่ละคำศัพท์นั้นมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ กระแสพระราชดำรัสหมายถึงคำพูด เป็นราชาศัพท์ในที่นี้ใช้กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เกสรหมายถึงส่วนในของดอกไม้มีหน้าที่ขยายพันธุ์ ขมีขมันหมายถึงรีบเร่งในทันทีทันใด ทะเลสาบหมายถึงห้วงน้ำใหญ่มีแผ่นดินล้อมรอบ มีสองชนิดคือ ทะเลสาบน้ำเค็มและทะเลสาบน้ำจืด ระบบนิเวศหมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับถิ่นที่อยู่และสิ่งแวดล้อม ลิบหรี่หมายถึงสว่างเพียงเล็กน้อย เลนหมายถึงดินเปียกเหลวจนปั่นไม่ได้ วันเฉลิมพระชนมพรรษาหมายถึงวันทำบุญคล้ายวันเกิดเป็นราชาศัพท์ อนุรักษ์หมายถึงรักษาให้คงเดิม ออกอุบายหมายถึงคิดวิธีการที่มีเล่ห์เหลี่ยมอันแยบคาย อ่าวหมายถึงส่วนของมหาสมุทรทะเลหรือทะเลสาบที่ล้ำเข้าไปในฝั่งหรือแผ่นดิน มีลักษณะเว้าโค้งและเปิดกว้าง ทำให้มีแนวของชายฝั่งทะเลยาว ทีนี้หลังจากที่นักเรียนได้รู้จักกับความหมายไปแล้วนะครับ คุณครูจะให้นักเรียนฝึกอ่านประโยคนะครับ ประโยคที่ 1 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีกระแสพระราชดำรัสให้ทุกคนรู้คุณค่าของป่าชายเลน นักเรียนเห็นคำสีแดงๆไหมครับ คำสีแดงนั้นคือคำศัพท์นะครับที่เขานำมาแต่งประโยค คุณครูจะให้นักเรียนฝึกแต่งประโยคนะครับ ประโยคที่ 2 สัตว์ทั้งหลายช่วยกันรักษาระบบนิเวศให้ป่าอุดมสมบูรณ์ ประโยคที่ 3 ทะเลสาบสงขลาอยู่ภาคใต้ของประเทศไทย ประโยคที่ 4 ปองใจและเพื่อนๆช่วยกันทำงานอย่างขมีขมัน ประโยคที่ 5 เราควรช่วยกันอนุรักษ์ป่าชายเลน ประโยคที่ 6 ผึ้งโบยบินดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ ประโยคที่ 7 ไม้หลักปักเลนโอนเอนไปมา ประโยคที่ 8 หิ่งห้อยมีแสงกระพริบริบหรี่ หลังจากที่นักเรียนได้อ่านประโยคแล้วนะครับ ภาระงานหรือการบ้านที่คุณครูจะมอบหมายให้ในวันนี้ก็คือ ให้นักเรียนเขียนคำอ่านจากคำศัพท์ดังต่อไปนี้ พร้อมแต่งประโยคนะครับ ให้นักเรียนแบ่งครึ่งกระดาษเป็น2ฝั่งนะครับ ใช้ไม้บรรทัดตีเส้นแบ่งกึ่งกลางนะครับ เป็น2ช่องแบบนี้ ช่องที่1นะครับ เขียนว่าคำศัพท์ ช่องที่2เขียนคำว่าคำอ่านนะครับ หลังจากนั้นเขียนข้อ1ถึงข้อที่11นะครับ เขียนข้อ1ถึงข้อที่11จากนั้นเขียนคำศัพท์ทางด้านซ้ายมือนะครับ นักเรียนจะต้องเขียนคำอ่านด้วยตัวเองในช่องขวามือนะครับ ดูตัวอย่างคำที่1ทะเลสาบนะครับ นักเรียนก็เขียนแบบนี้ ทะเลสาบนะครับ ต่อไปเกสรนะครับ นักเรียนต้องเขียนด้วยตัวเองนะครับ คำที่3คือคำว่าอ่าว คำที่4คือคำว่ากระแสพระราชดำรัส ต่อไปคำที่5คือคำว่าขมีขมัน คำที่6ระบบนิเวศ คำที่7ลิบหลี่ คำที่8เลน คำที่9วันเฉลิมพระชนมพรรษา คำที่10อนุรักษ์ คำที่11ออกอุบาย หลังจากเขียนเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนเลือกคำศัพท์มาแต่งประโยค3คำให้สมบูรณ์นะครับ ดูตัวอย่างนะครับ คุณครูเลือกคำว่าทะเลสาบนะครับ ก็แต่งประโยคว่าคุณพ่อพาครอบครัว ไปเที่ยวทะเลสาบจังหวัดสงขลานะครับ อีก2ข้อนักเรียนก็แต่งด้วยตัวเองนะครับ หลังจากทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้นักเรียนตีเส้นใต้ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ด้วยนะครับ หลังจากนักเรียนดูคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนไปดูคลิปต่อนะครับใน EP ที่ 16 สำหรับ EP ที่ 15 มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ